สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนวันนี้ก็อยู่ในแปลงกล้วยไข่นะครับ วันนี้ก็มีเทคนิคเกี่ยวกับ การดูแลกล้วยมาฝากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากให้กล้วยผิวสวยนะครับ ช่วงฤดูแล้งแบบนี้ เทคนิคก็ไม่มีอะไรยากเลยครับ ขึ้นอยู่กับการให้น้ำอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับ ดูลักษณะของผิวกล้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับกล้วยที่สวนไม่ได้ห่อนะครับ กล้วยที่สวนผมไม่ได้ห่อเพราะว่า ผมปลูกไว้ขายเองนะครับ ก็เลย ไม่เน้นให้สวยมาก เท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สำหรับเทคนิค ก็มีการให้น้ำนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือการให้น้ำผมจะให้น้ำวันละ ให้น้ำ วันเว้นวันนะครับ ก็ คือการหลักของ การให้น้ำนะครับ ดินจะต้องมีความชื้นนะครับ ในแปลงกล้วย อันนี้ผมให้ไปเมื่อวานนะครับแต่เป็นระบบน้ำหยดนะครับ เพียงพอนะครับ นี่ครับ ดินจะต้องมีความชื้นตลอดนะครับ แบบนี้ ในแปลงกล้วยเรา ก็ ปัจจัยหลักของกล้วยคือน้ำเลยนะครับ เป็นส่วนใหญ่ ก็ จะขึ้นอยู่กับการให้น้ำนะครับ กล้วยจะผิวสวยหรือไม่สวย ถ้ากล้วยขาดน้ำผิวเขาก็จะออกเหลืองหรือว่าไหม้นะครับ ก็จะทำให้ลูกกล้วยมีสีออก ไม่เขียวนะครับ ก็จะออกไหม้ๆหน่อยนึง เพราะว่าช่วงนี้แดดจัด แล้วก็อากาศ ค่อนข้างแล้ง การดูแลกล้วยช่วงนี้ครับ น้ำห้ามขาดนะครับ จะทำให้กล้วยผิวสวยแบบนี้ครับ เทคนิคก็ไม่มีอะไรยากเลยครับ สำหรับ กล้วยนะครับ ให้ผิวสวย ก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ กล้วยแปลงนี้ก็ ดูจากสีผิวแล้ว ก็ไม่มีเสียนะครับ ขึ้นอยู่กับการให้น้ำอย่างเดียวเลยนะครับ ปัจจัยหลักเลยครับ นี่ครับ สีผิวก็ ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ห่อครับ เพราะว่า โดยปกติของ กล้วยไข่แล้ว จะไม่ค่อยมี โรคหรือว่า เชื้อราที่จะเข้าทำลายเขานะครับ ก็จะส่วนน้อยครับ จะไม่ค่อยมี ครับ ก็จะทำให้กล้วยผิวสวยนะครับ หลักๆ ปัจจัยหลักคือน้ำนะครับ ก็จะได้ตัดแล้วครับกล้วย ครับ ผิวกำลังสวยเลยครับ ควรจะให้วันเว้นวันนะครับ น้ำในแปลงกล้วยไข่ ให้ดินมีความชื้นตลอดครับ ห้ามขาดน้ำ ถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่ กล้วยจะแสดงอาการทันทีนะครับ กล้วยไข่เขาจะเร็วต่อน้ำมากนะครับ ครับ กล้องอาจจะโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างนะครับ ดูมุมนี้ครับ ก็จะชัดหน่อยครับ ก็ผิวก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ การดูแลให้น้ำนะครับ ถ้าน้ำไม่ขาดนะครับ ผิวก็จะสวย เวลาเราไปขายก็จะได้ราคานะครับ การปลูกกล้วยไข่น้ำต้องเพียงพอนะครับ ดูแหล่งน้ำ เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับสำคัญ เขาจะแสดงอาการออกง่ายๆนะครับ ถ้ากล้วยขาดน้ำใบเขาจะไม่เขียวเข้มแบบนี้นะครับ สีของใบเขาจะไม่เขียว แล้วก็จะส่งผลถึงลูกกล้วยด้วยนะครับ กล้วยก็จะ สีออกไม่เขียวแล้วก็จะไหม้ง่ายครับ เวลาเจอแดด แต่ถ้า กล้วยเราไม่ขาดน้ำนะครับ หรือว่าการให้น้ำเพียงพอครับ เขาอยู่กลางแดดได้เขาก็ไม่ไหม้นะครับ ผิว จะให้ดูเครือนี้นะครับ เครือนี้คือ รับ แสงแดดเต็มๆเลยนะครับ ก็ไม่มีอาการไหม้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับน้ำเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มีแนวทางเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ กล้วยไข่นะครับ ถ้าอยากให้ผิวสวยก็ห้ามขาดน้ำนะครับผม ครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ